สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีพฤษภทุกทุกท่านเลยนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างในช่วงนี้ คลิปนี้มาเช็คพลังงานให้กับชาวราศีพฤษภ มาดูว่า พลังงานชาวราศีพฤษภเป็นยังไง ไพ่อยากจะบอกอะไรกับชาวราศีพฤษภ อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีพฤษภกันบ้างนะคะ เร็วๆนี้ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกกับชาวราศีพฤษภค่ะ หกเหรียญ ว้าว Justice ห้าไม้เท้า ใจเย็นๆนะคะ ชาวราศีพฤษภ เพราะเหมือนกับว่าคุณกำลังก้าวเข้าสู่อะไรบางสิ่งที่เป็น เอ่อ โอ้โห การตัดสินใจ การก้าวเข้าสู่อะไรที่เป็นการเจรจา นะคะ การพูดคุย การเคลียร์ หรือ สถานการณ์บางอย่างที่จะนำพาให้คุณได้ไปสู่ความสำเร็จในเรื่องของการเงินนะคะ จริงๆตอนแรกเห็น ตอนแรกเห็น เอ่อ The High Priestess Ten of Cups สวยงามมากๆ ไม่เห็น Ten of Earth นะคะ แต่ King of Fire เกิดขึ้น และ Two of Swords เกิดขึ้น Ten of Cups เกิดขึ้น ชาวราศีพฤษภต้องบอกว่าสิ่งที่ไพ่ต้องการจะบอกคุณคือเหมือนคุณกำลังก้าวเข้าสู่ อะไรบางสิ่งที่เป็นการ การเปิดเผยความจริง การเจรจาการพูดคุย หรือการเปลี่ยนแปลงทิศทางสู่ความสำเร็จนะคะ อะไรบางสิ่งที่เป็นความขัดแย้ง จะได้รับเข้าสู่การประนีประนอมพูดคุยคลี่คลายไปสู่ในทิศทางผลลัพธ์แห่ง เรื่องราวนั้นๆนะคะ ขอให้คุณใจเย็น ทุกอย่างมีคำตอบของชีวิต ทุกอย่างต้องใช้เวลาใช้คุณค่าของวันเวลาที่รอคอย แม้อะไรบางสิ่งบางอย่างเราจะรู้สึกว่ามันไม่ได้ดังใจเรา แต่ มันคือ ห้วงเวลาบางอย่างนะคะ ที่จะทำให้เรา เข้าใจถึง ความลึกซึ้ง ของใครบางคน ความลึกซึ้งของ สถานการณ์นั้นๆ พอเราเจอสถานการณ์บางอย่างที่เป็น ที่เราเป็นอยู่ เราอาจจะเข้าใจมันได้อย่างถ่องแท้ แล้วก็ได้ย้ำเตือนกับ กับการตัดสินใจ ได้ย้ำเตือนกับประสบการณ์ที่เจอ เพราะว่ามันกำลังที่จะ สะสมประสบการณ์นะคะ การ โต้เถียงกับตัวเอง การขัดแย้งกับตัวเอง หรือบุคคลรอบรอบข้าง หรือว่าสถานการณ์รอบข้าง พาไปสู่ในเรื่องราวของ intuition สัญชาตญาณ การฝึกฝน การเรียนรู้ wisdom patience ความอดทน ที่จะให้เวลาทุกอย่างเป็นเครื่องพิสูจน์ในการเดินหน้าไปสู่ความอุดมสมบูรณ์ ความมั่งคั่งของชีวิตนะ คำว่าครอบครัว การเงิน การงาน การเติบโตนะ สวยงามมากๆค่ะ ชาวราศีพฤษภต้องบอกว่า นี่คือสัญญาณของการไต่ระดับนะคะ ไปสู่ทิศทางของความสำเร็จในความจริงของชีวิตในการฟันฝ่าของชีวิตอย่างแท้จริง เพราะ King of Fire คือความเป็นผู้นำ ความเป็นผู้นำความเชื่อมั่น จะทำอะไรก็ต้องทำให้ได้ ประสบความสำเร็จก็ต้องประสบความสำเร็จให้ได้ คุณทำแล้วทำอีกนะคะ เหมือนรอเวลาไปด้วย แล้วก็อะไรบางอย่างอาจจะเป็นผู้คนรอบข้างหรือสถานการณ์บางอย่างผลักดันให้คุณ ให้คุณได้ได้ท้าทายความกังวล หรือว่าความสับสนของตัวเอง หรือว่าความกลัวของตัวเองด้วยเช่นกัน เพื่อที่จะออกจาก comfort zone เพื่อที่จะ กระตุ้นบางอย่างให้ให้ต้องตัดสินใจให้ต้องทำให้ต้องเคลียร์ให้ต้อง reset ตัวเอง เพื่อการเติบโต คุณกำลังเติบโตมากๆค่ะ ชาวราศีพฤษภและบอกได้เลยค่ะว่าเติบโตในทิศทางสิ่งที่จากความฝันสู่ความจริงที่กลายเป็นจริงเลยทีเดียว เพราะว่า สิบ ถ้วยกับ สิบ เหรียญเกิดขึ้น สอง ใบนะคะ เกิดขึ้นพร้อมกันและเป็นไพ่ที่สวยงามมากๆ เกี่ยวกับความสุขคำว่าครอบครัวคำว่ารักคำว่าความเจริญรุ่งเรือง ทรัพย์สินการเงินการงานการเติบโตนะคะ ทั้งทั้ง Lucky in Game Lucky in Love ได้คู่รักที่ดี คู่รักที่ดีที่มาพร้อมกับ การส่งเสริมซึ่งกันและกัน แต่อาจจะได้เจอคู่ช้าหรือแต่งงานช้า แต่มันคือคู่ที่สร้างเนื้อสร้างตัวคู่ที่ไม่มี toxic ในความสัมพันธ์นะคะ แล้วก็เชื่อว่าอะไรบางอย่างในช่วงนี้ของชาวราศีพฤษภทำให้คุณเข้าใจผู้คนรอบข้างได้อย่างลึกซึ้งหรือว่าปล่อยวางนะคะ ไม่ยึดติดกับอะไรบางสิ่งที่เราอาจจะคาดหวังนะคะ ไม่คาดหวังค่ะชาวราศีพฤษภ ปล่อยทุกอย่างให้เป็นไปตามธรรมชาตินะคะ ใครทำสิ่งใดได้สิ่งนั้น กรรมคือการกระทำ เพราะฉะนั้นเชื่อว่า คุณกำลังได้เจอสิ่งดีๆแน่นอนนะคะ ได้เจอชีวิตที่ดี ได้เจอสิ่งที่ดีกว่าแน่นอน เพราะว่าคุณเชื่อมั่นในตัวเองมากๆ ทีนี้มาดูไพ่สำหรับนี้ ชาวราศีพฤษภ สวยงามจังเลยนะคะ เชื่อในสัญชาตญาณของคุณ เชื่อในสิ่งที่คุณฝันและตั้งใจนะคะ คุณกำลังมีทรัพย์สิน คุณจะมีทรัพย์สิน คุณจะปลดหนี้ปลดสิน คุณจะมีการเติบโตนะคะ สู่ความ อุดมสมบูรณ์ ความรักที่ปลอดภัย ความเจริญรุ่งเรืองใน หน้าที่การงาน แล้วก็ชีวิตบั้นปลายชีวิตที่คุณวางแผนไว้นะคะ หรือบางท่านเพิ่งจะ เพิ่งจะเริ่มสู้ชีวิต เพิ่งจะค้นหาตัวตนของตัวเองเจอ เพิ่งจะสร้างเนื้อสร้างตัวก็เดินหน้าอย่ายอมแพ้นะคะ เพราะว่าคุณกำลังเจอความท้าทายของชีวิตแน่นอน ความท้าทายเกี่ยวความท้าทายเกี่ยวกับสิ่งรอบข้าง ความท้าทายเกี่ยวกับผู้คน ความท้าทายกับตัวเองด้วยเช่นกันนะคะ ที่เราแบบอาจจะรู้สึกว่า เหนื่อยนะคะ ถ้าอ่า ล้าท้อเหลือเกิน หรือว่าอึดอัดไม่สบายใจลังเลตัดสินใจไม่ได้ เอ๊ะ จะทำยังไงดี การค้นหาตัวเองเป็นเรื่องธรรมชาติมากๆ เมื่อวัย เมื่อถึงวัย วัย สามสิบ ค้นหาตัวเองนะคะ อาจจะบางท่านอาจจะค้นหาเจอช่วง สี่สิบ หรือว่าเกือบ สี่สิบ ก็ได้เช่นกัน แล้วแต่นะคะว่าแบบในปัจจุบันใน เวอร์ชันไหนที่เราจะค้นหาตัวตนของเราได้เร็วหรือช้าอยู่ที่ตัวเรา อยู่ที่เราที่จะ หันกลับมาที่จะเรียนรู้คุยกับตัวเองถกเถียงกับตัวเองเพื่อก้าวไปสู่การตัดสินใจที่แบบแม่นยำและชัดเจนมากขึ้น เพราะด้วยสถานการณ์ ของ โลกของเทคโนโลยีสมัยใหม่ทำให้เราเพลิดเพลินกับสิ่งแวดล้อมลืมที่จะแบบเพลิดเพลินกับเกี่ยวกับการค้นหาตัวเองหรือว่าเพลิดเพลินกับสิ่งล่อตาล่อใจของเราเยอะมากๆนะเพราะว่า King of Wands ราชาไม้เท้าขึ้นสองใบคู่กันแล้วก็ราชาถ้วยเชื่อในสัญชาตญาณของคุณและนี่คือสัญญาณของการแบบ วางแผนด้วยด้วยด้วยความเชื่อมั่นนะคะ การใช้ชีวิตการตัดสินใจอย่างชาญฉลาดของ King of Fire นะคะทุกคนแล้วก็ The Hangman บางอย่างต้องใช้เวลาบางอย่างต้องกำลังพิสูจน์ให้คุณได้เห็นกับความจริงความจริงของการเปลี่ยนแปลงการโยกย้าย Temperance แล้วก็หนึ่งเหรียญนะคะโยกย้ายสู่ในทิศทางที่ดีกว่า สัญชาตญาณของคุณความรู้สึกของคุณและการคาดการณ์ของคุณการวางแผนและความเชื่อมั่นมั่นใจจะนำคุณให้ไปสู่ในทิศทางของการเดินทางไม่ว่าจะเป็นการเดินทางของ ชีวิตใหม่การเดินทางของสิ่งเดิมๆไปสู่สิ่งใหม่สิ่งนั้นกำลังนำพามาด้วยสัญชาตญาณในตัวตนของคุณด้วยความเป็นธรรมชาติบางอย่างด้วยเสียงสัญญาณบางอย่างที่กำลังบอกให้คุณได้รู้ว่า คุณมาถูกทางแล้วนะถ้าคุณรู้สึกว่าคุณ feel flow free ตัวเองแล้วมีความสุขในสิ่งสิ่งนั้น เพราะนี่คือหนึ่งเหรียญนะคะคุณกำลังเติบโตมาก เติบโตมากคุณกำลังมองการเติบโตของตัวเองนะคะอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เป็นความสบาย The Hangman แล้วก็ราชาถ้วย ที่เป็นความเบาสบายของตัวเองจริงที่เป็นความรู้สึกของการ flow และเหมือนกับว่าบางอย่างบางจังหวะทำให้เราหยุด นิ่งคิดทบทวนกับอะไรบางสิ่งของชีวิตและทำให้เรารู้สึกว่ามองเห็นการเติบโตของเราเติบโตมามากแล้วนะถึงแม้เราจะรู้สึกว่าเรายังไม่ประสบความสำเร็จเลยแต่เราก็รู้สึกมีนู่นมีนี่รอบตัวในห้องในบ้านเรารู้สึกว่าเติบโตมากขึ้นมีหลายสิ่งหลายอย่างเพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้นคุณกำลังเดินหน้าสู่การเติบโตของชีวิตตัวเองไม่ว่าจะเป็นการเงินการงานแล้วก็โอกาสใหม่ๆที่จะเข้ามาคุณกำลังมองหาสิ่งใด สิ่งนั้นกำลังจะเกิดขึ้นคุณกำลังมองการเติบโตในทิศทางของการเงินการเงินที่เจริญรุ่งเรืองมีเงินไหลเข้ามานะคะมีการเติบโตเพราะว่าคุณกำลังสร้างไว้แล้ว นะคะเห็นไหมคะนี่คือ ความรกร้างอะไรบางอย่างแต่มันเถิบเข้ามาเรื่อยๆจนปัจจุบันคุณคุณก็มีนะคะมีแต่ว่ายังไม่ได้เติบโตรุ่งเรืองนะคะที่จะเป็นความอุดมสมบูรณ์รุ่งเรืองนะคะดอกไม้ที่บานเต็มสะพรั่งไปหมดเลยเพราะฉะนั้นมันใกล้อีกนิดนึงนะคะโอกาสนั้นจะมาโอกาสจ็อบโอกาสงานเงินที่จะไหลเข้ามาในกระเป๋าหรือว่าการ การได้ของขวัญหรือว่าโอกาสที่จะทำให้คุณรู้สึกว่าประสบความสำเร็จมากขึ้นสี่ถ้วยเพราะว่าคุณอดใจรออดใจรอกับสิ่งที่คู่ควรกับคุณอดใจรอกับสิ่งที่มีค่า มากๆเพราะว่า สิบถ้วยกับสิบเหรียญไม่ได้มาง่ายๆได้มาจากการที่คุณจะต้องฝ่าฟันอุปสรรค Devil สิ่งลบๆฝ่าฟันอุปสรรคสิ่งที่ยั่วยุสิ่งที่เพลิดเพลินอย่างที่บอกค่ะสิ่งลบๆสิ่งเสพติดมากมายที่หลอกล่อเราอยู่เพราะฉะนั้นดึงสติเรากลับมาดึงตัวตนของคุณกลับมาให้เป็นตัวของตัวเองนะคะไม่สูญเสียความเป็นตัวของตัวเองและไม่ยอมแพ้ต่ออะไรง่ายๆเพราะนี่คือหนึ่งไม้เท้า คุณกำลังถูกแรงกระตุ้นของการ spark การเปลี่ยนแปลงการก้าวไปสู่สิ่งใหม่การรอจังหวะที่กระโดดออกไปคุณเป็นผู้คว้าคุณเป็นผู้มองสัญชาตญาณของตัวตนคุณคุณกำลังสังเกตการณ์นะคะ เป็นผู้สังเกตการณ์เป็นผู้สร้างความฝันเป็นผู้สร้างแรงบันดาลใจให้กับตัวเองคุณเท่านั้นคุณคือทรัพย์สินอันมีค่ามากๆเพราะคุณคือเก้าเหรียญ คุณคือผู้อุดมสมบูรณ์ความสุขร่ำรวยนะสำเร็จประสบความสำเร็จไปสู่ในทิศทางของโสดแบบมีคุณค่ามากๆโสดแบบมีเงินโสดแบบมีงานโสดแบบมีความสุขมากๆนี่คือ The Magician นี่คือคุณจงเชื่อมั่นมั่นใจในตัวคุณเองนะคะคุณกำลังก้าวไปสู่ทิศทางของความสำเร็จแล้วก็การเฉลิมฉลองในชีวิตที่กำลังจะเกิดขึ้น สิบถ้วยขึ้นอีกครั้ง นะคะ การเฉลิมฉลองความสุขความรักการแต่งงานสร้างครอบครัวชีวิตที่สมบูรณ์แบบที่คุณรอคอยกำลังจะเกิดขึ้นใครบางคนจะนำข่าวดีมาให้กับคุณและคุณกำลังได้เจอข่าวดีที่ยอดเยี่ยมมากๆเลยนะคะเพราะคุณคือ The Magician นั่นเองสวยงามที่สุดเลย ทีนี้มาดูคำตอบ แต่อย่าเชื่อใจอย่าไว้ใจใครง่ายนะคะถ้าคุณกำลังรู้สึกว่ากำลังตัดสินใจลงทุนหรือว่าทำอะไรบางอย่าง ขอคำตอบชาวราศีพฤษภค่ะ Perfect Timing สวยงามมากๆเลยเชื่อในจังหวะของชีวิตค่ะทุกคน และ Opportunity เปิดโอกาสให้กับตัวตนของคุณได้คว้าความฝันของคุณให้กลายเป็นจริงให้ได้จะมีการเปลี่ยนแปลงคลี่คลายการประนีประนอมเกิดขึ้น No need to worry ไม่ต้องกังวลทุกอย่างมีทางออกของชีวิต in the near future ในอนาคตอันใกล้คุณจะได้รับข่าวการติดต่อหรือว่าเหตุการณ์สถานการณ์ที่คุณเจอกำลังคลี่คลายสู่ในทิศทางของคำตอบนั้นๆนะคะวันนี้ไปก่อนสวัสดีค่ะ